สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อาหารใต้สไตล์โชเล่แกงส้มไข่ปลาริวกิวผักบุ้งนา
แกงส้มไข่ปลาริวกิวผักบุ้งนาตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง
โอ้โหแม่พึ่ง
นักร้องในดวงใจเบลนะพ่อ
ร้องเพราะเหมือนกันด้วย อร่อย
พ่อกลับมาแล้ววันนี้ทำเมนูอะไรคะ
ของชอบเบล
ของชอบเบลด้วย <laughs> ขอบคุณค่ะ
วันนี้ผมจะแกงส้มไข่ปลาริวกิวแล้วก็ใส่เนื้อปลาริวกิวแห้งด้วยส่วนไข่ปลาเราต้องล้างหลายๆน้ำหน่อยนะครับเพื่อให้หายคาว ตอนแรกอะผมว่าจะแกงกับหน่อไม้ดองพอดีเจอผักบุ้งนาสวยๆไม่ได้กินนานแล้วด้วยแล้วก็อุดหนุนป้าคนขายด้วย
เนสกาแฟค่ะพ่อ
โอ้โหขอบใจมากลูก หอมมากลูก อร่อยกว่าเดิม
อ๋อใช่ค่ะพ่อเนสกาแฟ Blend and Brew Rich Aroma เขาปรับสูตรใหม่สูตรที่ดีที่สุด
รสชาติกลมกล่อมขึ้น กลิ่นก็หอมยิ่งขึ้นหอมกลิ่นกาแฟคั่วบดมากๆเลย อร่อย ร่อยมากเลยครับทุกคน เนสกาแฟ Blend and Brew Rich Aroma โฉมใหม่ใช้ไลกว่าเดิมเพิ่มเติมคือความอร่อยแนะนำเลยครับผม ชื่นใจ กาแฟสดในซองข้าวกันทุกมิติ <laughs> น้องเบล
คะ
ไปตำเครื่องแกงส้มให้พ่อ
ค่ะ เครื่องแกงส้มนะคะมีดีปรีแห้งดีปรีสด หัวหอม หัวเทียม ขี้มิ้น ใส่5อย่างแค่นี้ค่ะแล้วก็ตำให้ละเอียด ละเอียดแล้วก็ใส่กะปิเบลโป๊ะก่าย แล้วก็ตำให้เข้ากัน
เมื่อเตรียมของทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็ไปลงมือแกง
Okay.
ก่อนแกงเราต้องต้มไข่ปลาหรือว่าลวกไข่ปลาให้หายคาวก่อนนะครับแล้วก็ใส่ตะไคร้ ข่าหัวหอมหัวเทียมและใบมะกรูดเพื่อดับคาวด้วยนะครับ แล้วก็ต้มจนน้ำเดือดจัดๆเลยนะครับ พอน้ำเดือดแล้วเราก็เบาถ่านลงให้น้ำนิ่ง น้ำนิ่งแล้วก็ใส่ไข่ปลาลงไปต้ม <laughs> ค่อยๆค่อยๆนี่ ก็คนเบาๆนะครับค่อยๆอย่าให้ไข่ปลาติดกระทะเดี๋ยวไข่ปลาแตกได้ขั้นตอนนี้ใครจะต้มสุกหรือว่าลวกยางมะตูมก็ตามชอบได้เลยนะครับ ไข่ปลาลวกเสร็จแล้วเราก็เอาลงน็อกน้ำเย็นครับผม เดี๋ยวก่อนเอาลงแกงต้องเลือกสมุนไพรออกให้หมดก่อนนะครับ <laughs> แกงส้มนี่ใส่น้ำแล้วก็ใส่เครื่องแกงได้เลยนะครับไม่ต้องรอน้ำเดือด <laughs> ค่อยๆค่อยๆ <laughs> แล้วก็คนให้เครื่องแกงละลาย น้ำแกงเดือดแล้วก็ปรุง ใส่เกลือใส่น้ำตาล ใส่น้ำส้มขามเปียก แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ชิม อร่อยอร่อยแล้วก็ใส่เนื้อปลาแห้ง <laughs> ค่อยๆค่อยๆ แล้วก็ปิดฝามีไว้ให้ปลาสุก เมื่อปลาสุกแล้วก็ใส่ผักบุ้ง โอ้โหผักบุ้งเยอะมาก แล้วก็ตามด้วยใส่ไข่ปลา เดี๋ยวเหลืออีกถ้วยหนึ่ง นี่ แล้วก็ปิดฝามีไว้ให้เดือดอีกครั้ง ผักบุ้งนี่ต้องต้มสุกเลยนะครับไม่สุกไม่อร่อย นี่หอมน่ากินมากเลยครับทุกคนนี่ เสร็จแล้วก็ยกไปรับประทานได้เลย เสร็จแล้วแกงส้มไข่ปลาริวกิวผักบุ้งนา ถึงเวลากินครับพี่น้องอันดับแรกจำไว้นะครับหนูๆน้องๆก่อนจะกินอาหารทุกครั้งต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็เช็ดให้แห้งจำไว้นะครับเด็กดีเด็กดี
ผักสดมาแล้วค่ะ
อู้
อู้อะไรพ่อ
สตอสตอ
อ๋อ
สตอสดเขียวเม็ดใหญ่น่ากินมากแล้วแม่เขานึกไงปอกเปลือกให้พ่อเนี่ย
พี่เบลล้างมือแล้วนะคะเด็กดีเด็กดี
ดีมากลูก
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ตักใส่ถ้วยแบ่งดีกว่าได้ซดน้ำด้วยนี่ เนื้อปลาด้วยเนื้อปลาเนื้อปลานี่ เนื้อปลาผักบุ้งนี่
โอ้ไข่ปลาของชอบเลยค่ะทุกคน
ของพ่อนะพ่อชอบผักบุ้งนะลูกนี่
ค่ะ
เนี่ยนานๆได้กินผักบุ้งนาเนี่ย
ผักบุ้งนานะพ่อนะ
ใช่ใช่ แล้วก็ ไข่ปลาเนื้อปลานี่ น้ำเยอะๆของพ่อ
ค่ะ
นี่ ช้อนครับผมนี่ไข่ปลาเดี๋ยวก่อนอื่นซดน้ำก่อน
โอ้โหเสียงสด
ผักบุ้งผักบุ้ง นี่
เสียงพอสดน้ำนี่บอกถึงความอร่อยเลยนะคะ
อร่อยมากเลยลูก
ค่ะ
ไข่เป็นยางมะตูมอะ อร่อยจริงๆพี่น้อง
น้ำแกง ราด โชกๆค่ะนี่ ผักบุ้ง มีไข่ด้วยค่ะ แต่เบลว่าเบลกินไข่ก่อนดีกว่า ครั้งก่อนที่พ่อแกงไข่ปลาสุกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ลูก
แต่ครั้งเนี้ยพ่อแกงแบบไข่ยางมะตูมอร่อยมากเลยค่ะ
ใช่
<laughs> อร่อยจริงๆค่ะทุกคนโป๊ะกาย
โป๊กาย
ใช่เลยจริงๆไม่โกหกค่ะ
ใช่เลย จริงๆไม่โกหกค่ะ
<laughs>
น้ำเย็นครับผม <laughs> อย่าลืมนะครับทุกคนกาแฟสดในซองเนสกาแฟ Blend and Brew ริชอโรมาสูตรใหม่ใช้ไลกว่าเดิมเพิ่มเติมคือความอร่อยเข้ากันทุกมิติ
หอมขึ้นกลมกล่อมยิ่งขึ้นหอมกาแฟคั่วบดสูตรที่ดีที่สุดจากเนสกาแฟ
ลองแล้วรักเลยแน่ไม่ลองอีก
รักเลย
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่บ่าวเฮอต่อได้พี่ลอบบ้า